แม่งตามสุดเลยเฮีย
จะอะไรขนาดนั้นอ่ะกูดันเลยนะ
ดันเลยเลย
กี่ตัวสาม
สาม
นั่งอยู่นั่นแล้วตัวอะไรตัวเหลือตัวอะไรวะ ครับแต่อยู่นู่นใช่ไหม ไอ้เหี้ยตัดด้วยโอเคมึงกับกูมึงกับกูตรงนั้นใครรอดจะรอดเหรอ
ตายหมด
สวยสวยสวย
วันนี้มีแค่มึงกับกู
Know the name Shurima.
ยกสี่สวยปะ
สวยโคตร คิดลืมเปลี่ยนรูนช่างแม่งได้อยู่
ได้ตรงไหนวะไอ้เหี้ย ยิงได้ตัวเดียวเอง
ยังอยู่มีสองหมื่นแต้ม โอ้ย
โกหนึ่ง โกหนึ่งโกหนึ่ง โกหนึ่งโกหนึ่งโกหนึ่ง
สวัสดกูไอสัตว์
เดี๋ยววัวขึ้นไล่ควาย
สวัสดกู
เนี่ยคืนนี้อะไรกูขึ้นละ
ขึ้นโก
ขึ้นโกเหี้ยอะไรมึงต้องขึ้นหลังขึ้นแพทดิไอ้โง่ แค่มุกก็ไปไม่ถูกทางแล้วมึงนี่มันโง่จริง
โอเคกูเออช่วงนี้
เดี๋ยววัวโคยัดปากให้จะได้หายเออ โอ้ยกูมีวิตามินด้วย
โอ้ยถ้าคุยอะมึงก็ต้องเอามาสักห้าอันอะไรอย่างเงี้ยปากหมดอะ
ปากมึงต้องแบบว่าเหมือนหีอ่ะโหโหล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 
คุยมันแบบ นิดนึงอะ นึกว่าของเด็ก
เดี๋ยวพอเวลามึงเห็นจริงมึงจะต้องตกใจ ดาบเอ็กคาลิเบอร์พังงาด
ตกใจดิเหี้ยงาน ไอ้เชี่ยไม่ไปหาหมอวะไอ้เหี้ย ในขนาดนี้
ไอ้เหี้ยถึงถ้าเจอหน้ากันมึงเอาเปิดโชว์เลยด้วยไอ้เหี้ยพูดเงี้ย
รับคำท้าน่ะ
พูดอะไรได้สัส
โอ้โหพูดเลย
I move with purpose.
เมื่อไหร่มึงจะมาช่วยอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้า ทำไมมันขึ้นว่ามึงออฟไลน์อยู่อะ
ไว้ลาย
ในนี้ก็มีอยู่อันหนึ่งนะ
อืมยัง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 คือกูกูจะเพิ่มให้มันครบไปแบบแปดช่องนั้นหลังจากนี้คือกูแบบอะไรช็อตไหนเด็ดๆบีมกูก็ใส่ให้ครบเลย
ไว้ลายบีม
ไอ้เหี้ย เวร
เอาไปทำเป็นสติกเกอร์ไหม สติกเกอร์มีเสียง
ทำเป็นเสียงโดเนทอะ
<laughs>
เดี๋ยวใครแบบกด follow มา กดปึ้งมึงไม่ต้องแก๊งกูหรอกฟังพ่อมึงตายไปเลย บอกเลยคนฟอสะดุ้ง
ไม่ต้องแฟดก็ได้ลูก หมอคาราสโลออกชิ้นแรกเหรอวะ ไม่เอาพลิ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เลย
โกง ตัดคนดี ชิบหายหมดแต่
ตายแล้วล่ะ
หมดอยู่ไม่โดนที่อะไร
ไม่ได้เนี่ย
โอเค
เดียวนะดูดันเดิน
โอ้ยไม่เล่นไรไอ้เหี้ยเกมควาย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มันไกลขนาดนั้นเหรอวะ
ที่พี่ส่งมาเมื่อเช้าที่ว่า ตัวไปลงลิซ่าแต่มันคนละลิซ่า ก็รู้ว่าคนสันเชื้อชาติไหนอะ คนภูมิภาคอะไร
คุณพี่เป็นคนภาคอะไรคะ
พรุ่งนี้ทีวัน
ต้องมาช่วยสิครับ
ไม่ควร
แม่งใครใช้อาวุธเคมีเนี่ย พีพีกูว่า เอาผ้าดับไฟป่าเอลเอมา แล้วแม่งเสือก พวกเอาให้เขมรดูมันมีพวกให้เขมรดูเขมรไม่เชื่อด้วยว่าที่เอามาเป็นของจริง
ตีไปเลยตีไปเลย
บอกเป็นข่าวปลอม
กอดไม่โคตรจะโปร
แบกเกมนี้ขึ้นหลังไว้ตาขึ้นแรงกูไอ้สัตว์
ไปย้อนมา
กูต้องทำทุกอย่างกูจะทำทุกอย่างด้วย
ว้าว
เฮ้ยเอาบอลลอนเหรอ
เออ
เพื่อนเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้านะมึงอะ
ไม่อยากช่วย กูไม่อยากช่วยแต่มันไม่
รอกูไซร่าก่อน
Today is a good day to die.
มากเลย ได้แล้วมั้ง
มาเลยเดินมาเลย
ไม่ มาคนกีด้วย สวย นั่นมันเด็กกูเลยครับไม่เคียมันโดนมันโดนเด็กนะ
ด้านกลางได้ยาวเลย ด้านกลางได้ยาวเลยเพื่อน
For my father, the king.
แต่เมื่อกี้นึง
โอ้ยยังหมอดแม่งหวาพวกสัตว์
แย่ว่ะ
แม่งคือเสียงคอนะ
แต่ถ้าดักได้ก็เอานะ
We shall let
โอ้กระจอกได้
ตีมังกรเลยได้ปะ
ไม่มีตัดอยู่เอาเลยก็ได้มังกรก็ได้
ฟอร์ดไฟเลยก็ได้นะมีมังกร
แต่ว่าพอพออยู่ในเนี่ย
เดี๋ยวตามไป
ต้องวิ่งมาด้วยมึงอะ
กำลังตามไปอยู่ข้างล่าง
เอ่อ
หมออยู่ล่าง
ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
ได้ได้
สบายอะ
เคลียร์เลยวะ
ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ไปนอนด้วยมีอะไรด้วยแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันในฐานะที่เพื่อนคือเขามาใช้ชีวิตกันปกติตามกันปกติแต่ผมจะเอาใจลงไปเล่น เราจัดการความรู้สึกนี้ยังไงดีครับแต่เป็นเพศเดียวกันด้วย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเล่นได้เล่นได้เล่นได้
แย่ อืม
โคตรกูไม่โคตรคม
เป็นแฟนก็สบายแล้วไอ้เหี้ยจบละ
โอเค จบแล้ว
เจ๊คุณแรงว้าวยูฮู ตาที่สี่ร้อยหนึ่ง
อืม
เออ เกิดมา
เบเตอร์ทีมเฮียอะไรสัตว์คาตากูอย่างมึนเลยเฮีย
ไม่เอา ดีกว่า พอแล้วรักไม่รักเพียงลอยเป็นไป
ฮ่ากูกลับมาจุดที่กูเคยยืนอยู่อีกแล้ว
มา
กูกลับมาจุดนี้
เอแปดสามเว้ย
อืมเกลือ